ครับก็สวัสดีช่วงเย็นย่ำค่ำแลงนะครับของวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับวันนี้นะครับซุ้มมีดรวยทันใจของเราก็มีมีดนำเสนอจำนวนหนึ่งเล่มนะครับ อ่าน้าป้อเสนอขายในราคาเล่มละ หกร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งแล้วกันนะครับราคาเล่มละหกร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับผม อ่านะครับโดยรายละเอียดของมีดนะครับเป็นเหล็กผานไถนะครับ อ่าเหล็กผานไถนะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กผานไถใบมีดยาว สิบเอ็ด นิ้วนะครับผม นะครับ ด้ามยาว ห้า นิ้วนะครับ ท้องกว้าง สอง นิ้วนะครับผมนี่นะครับท้องกว้าง สอง นิ้วนะครับ สันกกหนา ห้า มิลนะครับ อ่าเสนอขายในราคาเล่มละ หกร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับอ่า เหมาะสำหรับใช้ สับเนื้อหั่นเนื้อนะครับ อ่าทำลาบนะครับ หั่นผักนะครับตัดไม้ขนาด เล็กนะครับขนาดเล็กหากลางนะครับ กิ่งไม้ขนาดเล็กหากลางนะครับผม นะครับใช้หั่นเนื้อนี่คมกริบเลยนะครับนะครับ สนใจทักปิดได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ ทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับนะครับราคาเล่มละ หกร้อย ห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับมีเล่มเดียวนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมนะครับ ช่วงนี้น้าป้อกำลังทำฝักมีดอยู่นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวน้าป้อจะลงให้ดูนะครับเอาลงขายให้ดูนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับผม